วัดพุทไธศวรรย์อยุธยา ปรากฏชื่อเลื่องลือค่ามานานหนอ 600 กว่าปีหมดจด งดงามพอ อนุชนสืบสานต่อวัดโบราณ สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดพุทไธศวรรย์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นโบราณสถานยาวนานกว่า 600 ปี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1896 ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ที่ได้มาประทับอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะได้มีพระราชอนุสรณ์ถึง ก่อนที่จะได้สร้างกรุงศรีอยุธยา โดยนึกถึงว่าสถานที่นี้ที่เคยเสด็จประทับนั้นมีความสำคัญและมีความหมาย จึงได้สร้างเป็นพระอารามขึ้นมา สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงในฐานะเป็นสถานที่ที่ฝึกดาบของบุคคลสำคัญสำคัญรวมไปถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระองค์ดำ จึงเป็นเหตุทำให้องค์พระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถนั้นมีนามว่าหลวงพ่อดำ ซึ่งปัจจุบันได้รับการขนานนามใหม่ หรือถวายนามใหม่ว่า พระพุทธนเรศวรมหาราช วัดพุทธไทยสวรรค์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลสำเภาล่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ริมฝั่งเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกครับ จุดเด่นของวัดนี้เห็นจะเป็นพระปรางประธาน หรือพระมหาธาตุของวัดนี้ ซึ่งเป็นศิลปะขอมตั้งเด่นอยู่กลางวัด ในราชพงศาวดารนะครับ มีปรากฏชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เดิมนั้นชื่อเวียงเล็กหรือเวียงเหล็กนะครับ ในคราวที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงนั้น วัดแห่งนี้ไม่ถูกทำลายไป จึงยังมีสภาพที่สมบูรณ์ แตกต่างจากวัดต่างๆ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ไม่เหลือสภาพเป็นวัดอีกต่อไป ในวัดนี้ยังมีตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งเป็นพระเถระ ซึ่งมีชื่อเสียงในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันนี้ตำหนักนี้ก็ยังคงอยู่ มีหมู่พระเจดีย์ 12 องค์ มีวิหารพระนอนอยู่ในวัดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตำหนักท้าวจตุคามรามเทพที่มีชื่อเสียง ปัจจุบันมีท่านพระครูภาวนาภัทรคุณ อติโชติธรรมวโร เป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงแห่งนี้ครับ ตามตำนานยังปรากฏนะครับว่า วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ สรงน้ำว่านหรืออาบน้ำว่านของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และ สมเด็จพระเอกาทศรสอีกด้วยนะครับ นี่คือหนึ่งสถานที่ ซึ่งเป็นวัดสำคัญที่เกี่ยวเนื่องด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ อยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสไป เยี่ยมชม วัดโบราณวัดนี้ วัดพุทธไทยสวรรค์ครับ